ที่ในวันนี้ดีที่พาชมไปเปิดพิกัดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรี ที่วัดเขาดินหรือที่เขาเรียกว่ามาเนกิเนโกะแลนด์เมืองแมวกวัก ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนไปดูกัน นี่แหละค่ะอาณาจักรนี้นะคะ อยู่บนเนื้อที่ หก ไร่ตกแต่งด้วยศิลปะผสมผสานระหว่างไทยและญี่ปุ่นได้อย่างสวยงามลงตัว พาไปทัวร์แต่ละจุดของวัดกันหน่อยนะคะ สิ่งแรกที่เห็นเด่นชัดก็คือมาเนกิเนโกะหรือแมวกวักนำโชคสูง ห้า เมตรค่ะ เป็นด่านแรกที่คอยต้อนรับพุทธศาสนิกชนเมื่อมาถึงวัดเขาดิน มีแมวกวักนำโชคแล้วก็ต้องเดินขึ้นบันได แปดสิบสาม ขั้นผ่านซุ้มเสาแดงโทริอิด้วยนะคะ ความเป็นญี่ปุ่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้เมื่อเราเดินขึ้นไปชั้นบนสุดของวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนซากุระสวยๆ พร้อมตกแต่งด้วยภาพวาดการ์ตูนชื่อดังนะ มีทั้งรูปปั้นอิคคิวซัง ตุ๊กตาดารุมะ ยักษ์เทพเจ้า แห่งความสมหวังเป็นแบบยักษ์ๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเซลฟี่มุมไหนก็สวยไปหมดเลย เซลฟี่จนเหนื่อย แวะพักจิบเครื่องดื่มที่รอให้บริการค่ะ มีห้องแอร์ ตกแต่งสไตล์ไทยญี่ปุ่นให้นั่งเล่นแบบสบายๆด้วยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วห้ามพลาดไปกันได้ที่วัดเขาดิน มาเนกิเนโกะแลนด์เมืองแมวกวักนะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ที่แห่งนี้เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็นที่สำคัญเข้าชมฟรีด้วยล่ะค่ะ